กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูดีกว่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาช่องกับลิลลี่อะไร
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ลิลลี่ป้า
ได้ยินไหมคะลิลลี่
ได้ยิน
ได้ยินแล้วค่ะโอเคค่ะลิลลี่เราจะไปไหนกันเนี่ย
โอ้ยเธอไม่ตัวเลย
ไหนซอมบี้คะ แล้วแล้วแล้วเราใช้อะไรยิงหน้าไม้เนี่ยเหรอคะ เรามีเรามีหน้าไม้
ไม่แต่เพื่อนมีปืน
ลิลลี่ลิลลี่ลิลลี่หลบไปลิลลี่นี่ปายิงปายิงช่วยลิลลี่แล้ว
อ้า
นี่คืออะไรคะโอ้
วเรียก เพื่อนแต่เพื่อนมีปืนค่ะ
โอ้ยยิงยิงหน้าไม้โดนเพื่อนด้วยเหรอคะ ต้องระวังนะคะ อ้าวนี่ไม่ใช่นี่มันเพื่อน
ผู้ยิงเพื่อนอีก
อย่ายิงเพื่อนค่ะ
แม่
เราไปยิงซอมบี้ ไหนไหนซอมบี้ เขาให้ใช้หน้าไม้เนี่ยเหรอคะยิง
แต่เขาแล้วเขาก็อัปเกรดค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเกรดอัปเกรดได้ อัปเกรดจากอะไรคะลิลลี่ จากเงินที่เราฆ่าซอมบี้ได้เนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อป๊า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 เข้าใจแล้ว โอ้ยลิลลี่ลิลลี่ระวังขึ้นไปแล้วลิลลี่ขึ้นไปแล้ว
ว้ายว้ายว้ายนี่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 หน้ามาจากไกลปั๊บปั๊บ
เพื่อนเพื่อนแย่แล้วเพื่อนแย่แล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมีปืนบ้าลบ
เพื่อนแย่แล้วเพื่อนแย่แล้วเพื่อนแย่แล้วโอ้โดนมาข้างหลัง
แม่ถูกแล้ว
ลิลลี่ลิลลี่มา
เออโอ้ลิลลี่ลิลลี่ลิลลี่กระเด็น
มันมาหาปลาสองตัว ลิลลี่กระเด็นโอ้ป๊าป๊าจัดการสองตัว
โอ้ลิลลี่
ป๊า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 มาช่วยแล้วป๊าป๊ามาช่วยแล้ว
ลิลลี่ลอยแบบสมู เจ๊เจ๊
เอาเจ๊เจ๊เข้าไปบวกซอมบี้ลิลลี่ยิงซอมบี้ไป
เจ๊ต้องกัดเป็นหน้าซอมบี้น่าเกลียดหน้าเลยน่าเกลียดซอมบี้ผู้หญิง
<laughs> ราคา พอ
โอ้ย
ลิลลี่ระวังลิลลี่ระวังลิลลี่ระวังเลย
โอ้ยเฮ้ยป้าป้าค่ะเมื่อกี้หนูกระโดดแบบดิจิตอล
ลิลลี่กระโดดหลบเลยนะครับป๊าป๊าป๊ายิงช่วยป๊าป๊ายิงช่วยแล้ว โอ้เจ๊คนนั้นเลือดเหลือครึ่งเดียวเองค่ะลิลลี่เนี่ย
นะ
เนี่ยเจ๊เจ๊คนที่อยู่ข้างๆลิลลี่เนี่ย โอ้ขึ้นลิลลี่ค้างเหรอคะเดี๋ยวต้องปิดโปรแกรมที่แบบไม่ได้ใช้ค่ะ
โอ้ยลิลลี่กระเด็น
ลิลลี่ค้างใช่ไหมคะ เครื่องเครื่องลิลลี่ค้างแน่เลย ต้องปิดต้องปิดโปรแกรมที่ไม่ได้ใช้ก่อน ลิลลี่อยู่ข้างๆเปา
โอ้ลิลลี่บอกมีอันเดียวเอง
อ่างั้นเปิดเปิดใหม่ครับเปิดใหม่น่าจะจะได้แล้วลิลลี่ระวังป๊าป๊าช่วยลิลลี่ก่อนลิลลี่ระวังลิลลี่ระวัง ลิลลี่วาร์ปไปแล้วค่ะลิลลี่โดนกัดค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าไปช่วยลิลลี่ก่อนอยู่อยู่ในอยู่อยู่ในห้องเรียนมีไหม
ลิลลี่
อ้าวลิลลี่หลุดออกไปเลยเหรอคะ มันค้างเหรอคะ อ๋อนักเรียนนักเรียน
ไม่ใช่ค่ะลิลลี่ออกเกม
นักนักเรียนเขากลายเป็นซอมบี้เหรอคะนักเรียนนักเรียนที่โรงเรียนเหรอคะ โอ้โหป๊าป๊าได้ยิงก่อนอ๋อกลายเป็นซอมบี้จริงๆด้วย
อันนี้มาต่อตำดูเลย
เหมือนต่อตอร์ปิโดเหรอคะตัวนี้อ๋อ แล้วป๊าป๊า
ไม่น่ารู้ตัวอยู่ข้างหน้าตอน
ป๊าป๊าทำอะไรได้อีกคะเนี่ย คอยคอยระวังซอมบี้ให้เพื่อนเหรอคะ มันมีซอมบี้หมาไหมคะ
จะบ้าเหรอ
จะว่ามา ป๊าป๊าซุ่มยิงป๊าป๊าซุ่มยิง
อันนั้นไม่ใช่ซอมบี้
อ่าซอมบี้ซอมบี้อยู่ไหน ซุ่มยิงซุ่มยิงอ๋อเขาบอกว่ามันกำลังจะมาอีกในเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์มาแล้วค่ะ ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนแอบยิงแอบยิง แอบยิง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 
มีบาซูก้าด้วย
มีมีมีบาซูก้าด้วยคะลิลลี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
จุดเกิน
อยู่จุดเกิดนะคะเดี๋ยวป๊าป๊าลงไปช่วย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราโดนกัดแล้วค่ะ เพื่อนเราโดนกัดป๊าป๊าต้องไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนไหวไหม
ลิลลี่มาแล้ว
ป๊าป๊าป๊าอยู่ตรงบันไดนะคะ
เหรอคะ โอเคหยุด
เฮ้ยลิลลี่ลิลลี่ลงมาเหยียบบนหัวป๊าแล้วอุ้ยมามาเต็มเลยค่ะลิลลี่ถอยถอย
ดูแล
ลิลลี่ถอยลิลลี่ ลิลลี่วิ่ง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 ลิลลี่วิ่ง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 ป๊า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 วิ่งถอยมาแล้วโอ้เพื่อน เพื่อนโดนซอมบี้ยักษ์กัดเพื่อนโดนซอมบี้ giant big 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 ป๊าป๊ายิงก่อนป๊าป๊ายิงก่อน โอ้ป๊าป๊าช่วยเพื่อนเลยไหนไหนลิลลี่ป๊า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 มาช่วย ป๊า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 มาช่วยแล้วป๊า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 
ป๊าป๊าเฮ้ย
ป๊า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 
โอ้ยซอมบี้มาอยู่ข้างล่างลิลลี่กระโดดเลยเหยียบหัว
ถอยวิ่งถอยวิ่งถอยวิ่งถอย
เออค่ะลิลลี่กระโดดเหยียบหัวซอมบี้
กระโดดเหยียบหัวซอมบี้ตายเลยครับเอ้ยลิลลี่ป๊าป๊ามีปืนแล้วค่ะกดหนึ่งกดหนึ่งเรียกปืนออกมาแล้วค่ะ
อะไร
ป๊าป๊ามีปืนแล้วค่ะ
ลิลลี่จะไม่มีปืนเลย
สงสงสัยต้องเล่นสักพักหนึ่ง เลยเล่นในสักวันหนึ่งเขาจะให้ปืนมาค่ะ ป๊ามีปืนกับหน้าไม้
ลิลลี่ยิง ลิลลี่
ลิลลี่ยิงจัดการซอมบี้เลยค่ะ
ลิลลี่ ตัวนี้ตัวนั้นโอ้ไม่ให้หนูค่ะแล้วหนูก็ยิงปัดไปเยี่ยมเลย
ยิงแบบโอ้ยโอ้ยป๊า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 โดนซอมบี้กันป๊าป๊าโดนซอมบี้กันจัดการซอมบี้ให้ป๊าป๊าหน่อย
ลิลลี่จะไปยอมตัวตาย
ลิลลี่โดนป๊าป๊า
ลิลลี่วิ่งนะจ้า
ซอมบี้ซอมบี้มาเยอะเกินไปค่ะไม่ค่อยมีเพื่อนเข้ามาเล่นหรอกคะทำไมซอมบี้เยอะขนาดนี้คะ ไม่มีเพื่อนมาช่วยเราเลยค่ะมีแต่ซอมบี้ทั้งนั้นเลยอ้วน ไม่
ลิลลี่อยู่กับเฮ้ยลิลลี่
ไม่มีไม่มีเพื่อนมาช่วยเราแล้วค่ะมีแต่ซอมบี้ลิลลี่รอดไม่ได้ลิลลี่เลื่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวลิลลี่ลงมาป๊าป๊ายิงคุ้มกันให้ ป๊าป๊าป๊าจะตายก่อนแล้วค่ะป๊าป๊าจะตายก่อนแล้วค่ะ ป๊าป๊าอยู่ข้างล่างจะตายก่อนแล้วค่ะ
มีสาว
ลิลลี่มี missile เหรอคะ
ไม่ค่ะ
มันมีสาวแล้วสินี่มันมีสาววิ่งกัดป๋าอยู่เนี่ย
ฮะ what
ตายตายตายลิลลี่ตายไปแล้วค่ะ complete complete ค่ะ complete แล้วค่ะ
ลิลลี่ขอน
คอม complete คืออะไรคะ
complete
complete แปลว่า
เฮ้ย ลิลลี่ตาย
ลิลลี่ลิลลี่ค้างแล้วลิลลี่ตายเลยเหรอคะ
ป๊าป๊าขอลิลลี่ขอเป็นซอมบี้นะ
ลิลลี่กลายเป็นซอมบี้ด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะลิลลี่ขอเป็นซอมบี้นะ
อ้าวมันเลือกเลือกเป็นได้ด้วยเหรอคะ
เฮ้ ลิลลี่เป็นซอมบี้แล้วค่ะ
รู้ได้ไงว่าตัวเองเป็นซอมบี้คะ
นี่ไงก็แห้งง่ายอยู่ก็ไปดูแล้ว
ลิลลี่ใครเป็นซอมบี้จริงด้วย ป๊าป๊าต้องไปจัดการลิลลี่แล้ว
ไม่เอาลิลลี่นะลิลลี่ลิ
ลิลลี่จะมาจัดการป๊าป๊าแล้ว
ลิลลี่โกรธจริงนะลิลลี่โกรธที่สุดเลยนะ
ลิลลี่อยู่ตรงไหน
ลิลลี่ไม่บอกคำใบให้
มีบอกคำใบ้ด้วย
ป๊าป๊าค่ะตอน
เจอคน
ก็ ก็ป๊าป๊าเนี่ยมันไม่ใช่หนูเลยก็ป๊าป๊ามาช่วยลิลลี่ชน
เจอคนเป็นซอม ลิลลี่ข้างล่างข้าง
ชอบบี้เลยกัด ซอมซอมบี้เลยกัดลิลลี่เลยเนี่ยป๊าป๊าไม่ช่วย
ซอมบี้กับลิลลี่เลยเหรอคะ
ป๊าป๊าไปลองช่วยลิลลี่แต่แรกลิลลี่กัดซอมบี้
ป๊าป๊ามาช่วยลิลลี่ละ
ถ้าไม่ช่วยแล้วก็ลิลลี่ตกให้ป๊าป๊าโอเค
ทำ ทำไง ทำไงลิลลี่ถึงจะกลับเป็นคนได้คะ
ลายเป็นคนดีลิลลี่ตัวแตกอ่ะ
ต้องตัวแตกใช่ไหมคะ
เอาเป็นเอาเป็นมนุษย์ละกัน
อ๋อเขาเลือกเขาเลือกเกิดได้ด้วยเหรอคะถ้าเราถ้าเราเกิดมาแล้วเราจะกลายเป็นซอมบี้หรือจะกลายเป็นมนุษย์เขาเลือกเขาเลือกได้เหรอคะลิลลี่
ให้ป๊าป๊าตายเป็นซอมบี้ด้วยกันค่ะ
มามามาป๊าป๊าเป็นซอมบี้ด้วยกัน
อืม เพิ่งซ้อมยิงอยู่ตอนนี้
ซ้อมยิงด้วย ลิลลี่ซ้อมยิงอยู่ตรงไหน
ที่เจอรูปภาพสไปเดอร์แมน พี่ก็บอกเขาเรื่อยๆเลยเลยไม่ใช่ป๊าป๊าแล้วค่ะ โอเคจะไปแบบนี้ อะไร เฮ้ยลิลลี่ ลิลลี่มีปืนแล้ว
ใช่ไหมคะต้องเล่นต้องเล่นสักพักหนึ่งแล้วเขาจะให้ปืนมาค่ะ มามาช่วยป๋ามาช่วยป๋าข้างบนเร็ว
ลิลลี่กระโดดลงไปแล้วค่ะ
อยู่ไหนข้างล่างเหรอคะ ป๊า
กระโดดลงไปที่ไรชั้นเฮ้ยมาค่ะลิลลี่อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหนข้างล่างเหรอป๊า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 ลงมาหาได้ไหม
เนี่ย ไม่ใช่ค่ะลิลลี่อยู่ตรงนี้ ลิลลี่มาเร็วอยู่ข้างล่างซอมบี้มาอยู่ข้างล่างหนูอยู่ข้างต้น
โอ้โหซอมบี้ข้างล่างเยอะมาก โอ้โหป๊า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 จะไหวไหม
ลิลลี่รอไปหาเพื่อนดิ
อ๋อได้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 ค่ะได้ละ
เฮ้ย โอ้ไม่ว่ามูชิงยิงยิง
โอ้ไม่วะมูจินุงีใช่ไหมคะ
เนื้อแค่หนูยิงทีเดียวตายค่ะ
อ๋อลิลลี่ปืนแรงเลยเหรอคะ อ๋อพอพอได้ปืน
เฮ้ยป๊าคันนี้ไปแค่หนูยิงสอนนะไปโดนตัวนี้แต่หนูแต่หนูไปโดนตัวนี้ค่ะไปโดนซอมบี้ยิงสอนนะก็ตายตัวเย่เลย
อ๋อ
แปลก
เฮ้ยป๊าป๊าป๊าไปช่วยเพื่อนก่อนโอ้โหลิลลี่ดูนี่สิโอ้โหตามป๊ามาเต็มเลย
What What
เพื่อนแย่แล้วครับเพื่อนแย่แล้วป๊าป๊าไปช่วยเพื่อนก่อน
เจน่าถ้าเจอถ้าเจอซอมบี้เจน่า
โอ้โหลิลลี่ดูนี่
บอเล่นหนูได้แหละเพราะว่าหนูเป็นคน
โอ้โหลิลลี่ดูนี่ ป๊าป๊าลากป๊าป๊าลากรวม
เจน่าจะตามลิลลี่ ขอไปดู skill หน่อย
ป๊าป๊าลากรวมป๊าป๊าลากรวมแล้วลิลลี่ดูนี่โอ้ป๊าป๊าลากรวม ลากรวมแล้วลง ป๊าป๊าลากรวมแล้ว
ลิลลี่ได้ศูนย์คะแนนส่วนป๊าป๊าได้
ป๊าป๊าลากรวมแล้วแจก
เจ็ด
แจก
เจ็ดสามคะแนนโอ้โห
ป๊า แจกเหรอคะ
ตะเวรัก พี
ป๊าป๊าป๊าได้กี่คะแนนแล้วคะ
่ อู้ตอนนี้หนูมี ticket เยอะเร็วค่ะตอนนี้
โอ้โหดูดูนี่สิ
เฮ้ยบ้าบ้า บ้าบ้าดูเลือก
<laughs>
ticket ตัวเอง
โอ้ ticket เยอะเลยค่ะหนึ่งร้อยแล้วค่ะ
โอ้ยดูเลือก
ซอมบี้มาหาป๊าป๊าทั้งโรงเรียนแล้วค่ะตอนนี้
หมั่นไส้อ่ะป๊าป๊า
ป๊าป๊าหลบก่อนค่ะ มีคนมีคนเข้ามาช่วยป๊าป๊าไหมคะเนี่ย
เอาซอมบี้หาย
เนี่ยซอมบี้ไล่ยิงป๊าป๊าเนี่ย
หนูเห็นซอมบี้คนนึงเขาเขาไม่ยอมตามป๊าป๊าไปค่ะเลยยิง
ทำไมทำไมเขาถึงไม่ยอมตามป๊า
ไม่รู้ค่ะลิลลี่เลยยิงสาวโอ้ย
ลิลลี่มาจัดการช่วยป๊าป๊าหน่อยเนาะ
ไม่ค่ะลิลลี่จะกัดที่ตัวหนู
ลิลลี่กลายเป็นซอมบี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะยิงอยู่จริงกระเพน โอ้ยซอมบี้ซอมบี้มาหาหนูแล้ว
เฮ้ย
ลิลลี่เราไปหาเพื่อนก่อน เพื่อนช่วยด้วย
ลิลลี่ลิลลี่อยู่ตรงไหนมาช่วยป๊าป๊าก่อน
ไม่ลิลลี่จะวิ่งไปหาเพื่อนเฮ้ยมาเต้ป๊าป๊าคะไปยังเห็นเห็นเพื่อนคนนึงเขาไปช่วยลิลลี่ตอนลิลลี่มีซอมบี้
ลิลลี่มีซอมบี้มาเหรอคะ
ไปแล้วจ้า
ป๊าป๊ากำลังโชว์ step การลากซอมบี้รวม
ช่วยลิลลี่ด้วย
ลิลลี่อยู่ตรงไหนป๊าป๊ากำลังโชว์ step ลากซอมบี้รวม
ตอนจุกเกิด
มันมันมีระเบิดไหมคะเนี่ยป๊าป๊าอยากได้ระเบิดโยนตุ้มมากเลยอะ
What the
อ๋อลี่ไปแล้วลี่พูดนี่พอแล้วป๊าป๊าวิ่งไปแล้วป๊าป๊าวิ่งหนีดีกว่า
ถ้าในนี้ออก
อ๋ออ๋อไม่ออกไม่ออกนี่ป๊าป๊าวิ่งหนีแล้วดูนี่สิป๊าป๊ากำลังจะลากป๊าป๊ากำลังจะพาเพื่อนไปหาลิลลี่ค่ะ
แต่ลิลลี่ตัวแย่อยู่ค่ะ
ลิลลี่ตัวเล็กนะมา
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เขามีเขามีคนทำกับดักเอาไว้ค่ะดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้ฉลาดซอมบี้กระโดดข้ามกับดักมาค่ะ
นี่ขอเลือกเป็นซอมบี้นะคะ
อ๋อเขาเขาให้เลือกได้ด้วยเหรอคะตอนตอนตายเหรอคะ
ใช่ค่ะลิลลี่ขอเป็นซอมบี้ป๊าป๊าต้องป๊าป๊าต้องโดนซอมบี้กัดดิ
ป๊าป๊าต้องโดนซอมบี้กัด
ถ้างั้นลิลลี่ไปแกล้งเขานะ
ได้ครับเอ้ยลิลลี่จะไปเป็นแก๊งเขาได้ไงลิลลี่ต้องอยู่กับป๊าสิ
ซอมบี้
ลิลลี่ต้องอยู่กับป๊าดิครับ
ไม่ได้
อุ้ยอุ้ยป๊าป๊าโดนกัด
ลิลลี่ไม่ชอบหรอกค่ะ แต่หน้าลิลลี่ดันดู มีคนสร้างกับดักซอมบี้ตอนนี้ซอมบี้ก็ไม่กัดหนูได้เพราะว่าหนูเป็นพวกกับเขาเลยค่ะ
ไหนลิลลี่ลิลลี่มาตรงไหนป๊าป๊าเหลือป๊าป๊าป๊าเหลือชีวิตแค่สี่แล้วค่ะ
ลิลลี่กินเพื่อน
ลิลลี่กินเพื่อนด้วยเหรอคะ โอ้แม่เจ้าแม่เจ้าป๊าป๊ามาเต็มเลยค่ะมาเต็มกันเลยค่ะ
บัว สาวบลิลลี่เป็น
อ้าวลิลลี่ หมดแล้วค่ะ
ยำยำยำเอาลิลลี่ก็เป็นซอมบี้อยู่เลย
ลิลลี่เป็นซอมบี้ได้ไง
เออตัวแย่แล้วค่ะ
ทำไมตัวแย่คะ
ลิลลี่
เขาเปลี่ยนเขาเขาเปลี่ยนวันใหม่แล้วค่ะ
จริงด้วยนี่ขอลิลลี่ก็เปลี่ยนวันใหม่ตอนหนูตายค่ะ
ค่ะค่ะ
ของหนูเป็นยี่สิบคะแนน หนูมี ticket
โอ้ยมีปามีโอ้เขาทำอะไรกับดักป๊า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 กำลังจะตายแล้วค่ะ ลิลลี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ลิลลี่เราเราไปช่วย
ลิลลี่ลงมาข้างล่างใช่ไหม
โอ้ยเพราะว่าเอาปืนลิลลี่หาย
อ๋อถ้าเราเสียชีวิตปืนจะหายนะคะนี่ป๊าป๊าได้ปืนมาด้วยเนี่ย
โอ้ย
ป๊าป๊าได้ปืนมาด้วยค่ะงั้นลิลลี่ลิลลี่ต้องมาอยู่กับป๊าเนี่ยอ๋อเขา
เฮ้ยลิลลี่เสียใจอ่ะ
เขาเขาเขาเก้าอี้มาสร้างเป็นกับดักไว้ค่ะโอ้ยกับดักที่ไหนเราก็กระโดดข้ามเข้ามาได้ไง
หนูจะไปกัดป๊าป๊าค่ะ
อ๋อเขาเขาจะพัฒเขาจะพัฒนาปืนไปเรื่อยๆค่ะ
ลิลลี่จะไปกัดป๊าป๊าให้แต่เลย
ลิลลี่เป็นตัวอะไรคะลิลลี่เป็นตัวอะไร
ลิลลี่จะยอมเป็นซอมบี้ค่ะ
ลิลลี่จะยอมเป็นซอมบี้ได้ไงคะ
ให้ซอมบี้มากัดลิลลี่เต็มเลยเฮ้ย
เอ้ยป๊าป๊าจัดการให้โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนถอยก่อนเพื่อนเยอะเกินเพื่อนเยอะเกินไอ้
ป๊า ป๊า
โอ้ลิลลี่ลิลลี่อยู่นี่นี่เองป๊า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 มาช่วยแล้วป๊าป๊ามาช่วยแล้ว ป๊าป๊ามาช่วยแล้วเรียบร้อยค่ะ โอ้เพื่อนลิลลี่เพื่อนตายแล้วลิลลี่ถอยมาเร็ว
อ่าก็
ป๊าป๊าทิ้งปืนให้ลิลลี่ได้ไหมเนี่ย โอ้ เพื่อนเกิดมาโดนเอ้ยไอตัวนี้แรงมากเลยค่ะลิลลี่
อะไร
ป๊าป๊ามาช่วยลิลลี่แล้ว ไอตัวใหม่
ลิลลี่จะกินให้ลิลลี่จะให้เขากินหนูค่ะ
ลิลลี่จะให้เขากินทำไม ป๊าป๊าป๊ามาช่วยลิลลี่แล้วลิลลี่จะให้เขากินทำไมป๊าป๊ายิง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 เอา ลิลลี่วิ่งเร็ว ลิลลี่ตัวแยกแล้วค่ะนะว้าย
ป๊าป๊าเราก็แยกด้วยกันดี
โดนปลาแล้ว เอามาตัวแยกไหนลองที่ลองที่ถ้าโดนถ้าถ้าถ้าเราโดนกินจะเป็นยังไงคะโอ้อร่อยเลยอร่อยเลยคราวนี้โอ้ย โอ้เฮ้ยป๊าป๊ายืนบนเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูยังหุ่นซอมบี้ค่ะ
โอ้โอ้ ป๊าป๊ายืนบนเขาได้ด้วยค่ะ
เรียกเขาเป็นซอมบี้นะคะ
อ้าวเอ้ยเพื่อนมาช่วยป๊าป๊าไม่ตายค่ะ
อ่าไม่
อดเลยอ่ะ
ป๊าป๊าป๊าค่ะลิลลี่โกรธจริงแล้ว
ยิงเพื่อนยิงเพื่อน
แรงแต่
ยิงเพื่อนใหญ่เลยเพื่อนยิงใหญ่เลย
ให้ให้ซอมบี้มากัดลิลลี่นะให้ซอมบี้มากัดป๊าป๊าดิ
อ่าใช่ใช่ใช่มีมากัดป๊าป๊า
มัวแต่ยิงยิงนี่อยู่นั่นมัวแต่ยิงอยู่นั่นแหละลิลลี่
อ่าถ้าโดน ถ้าโดนกัดเนี่ยแหละครับกัดกัดแล้วกัดแล้ว กัดแบบนี้มันน้อยดีครับเราต้องลงเราต้องลงไปเดินลากเราต้องลงไปเดินลากซอมบี้ข้างล่างไหม
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาให้กัดให้กัดไม่งั้นหนู
มีแบบซอมบี้เยอะๆกว่านี้ไหม
ไม่งั้นหนูโกรธจริงนะ
นั่นใครน่ะ
ลิลลี่
เฮ้ยไปดูสิ เอาปลาปลาตัวแยกเหมือนกันแล้วค่ะ อ๋อเขาให้มีให้เลือก
เป็นซอมบี้เป็นซอมบี้ด้วยกัน
เป็นซอมบี้เหรอคะนี่เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
มาแล้วอุ้ยเขาเลือกให้เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ อ๋อเขาถามว่าจะเอาพลังชีวิตเพิ่มไหม ไม่แมวกดปิง Kill all human เอามากัดป๊าป๊าทำไมคะ
ไม่ค่ะเราไม่สั่งค่ะว่าเราต้องไปกัดเพื่อน
ไปไปไปเดินเดินข้ามเดินข้ามใช่ไหมคะ เราหลบหลบหลบนี่กัดเพื่อนกัดเพื่อนกัดเพื่อนเงียบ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 กัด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 ทำไมเพื่อนเลือดเยอะจังเลยครับกัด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 เอ้ยเอ้ยกัดกัดกัดเราต้องกระโดดเราต้องกระโดดด้วยกันเราต้องกระโดดด้วย
ก็โตแบบ
แล้วเพื่อน เพื่อนนู่นไงเจ้าหัวเบนโตมาซะดีๆเอ้ยเจ้าหัวเบนโตเรียบร้อยแล้วค่ะ เฮ้
ลิลลี่กัดเจ้าหัวนี้
ลิลลี่กัดเขาลงไปนอนเอ้งแมงเลยค่ะ
อ่าไม่ใช่ค่ะลิลลี่ไม่ได้กัดหัวเบนโต
ลิลลี่กัดใครนู่นเหรอคะรอป๊าด้วยป๊ากำลังวิ่งไปดูท่าวิ่งดิ
ป๊าป๊าค่ะลิลลี่เตะลิลลี่ออกเกม
ป๊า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 โดดหลบแบบดิจิตอลดิจิตอล ป๊าป๊าโดดหลบแบบดิจิตอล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 ดูดูดูป๊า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 จัดการป๊าป๊าจัดการป๊าป๊าจัดการ ป๊าป๊าจัดการป๊าป๊าจัดการป๊าป๊าจัดการจัดการจัดการ
ป๊าป๊าค่ะมาเตะลิลลี่ออกเกมอ่ะ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าออกด้วยละป๊าป๊าออกด้วยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเกมใหม่นะคะสำหรับวันนี้ลิลลี่ฝากช่องหน่อยค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้
ดูหน้าตา
ให้หนู
เฮ้ยดูดิเลือดเต็มปากเลยค่ะอย่าลืมกดให้ป๊าป๊าด้วยนะคะ
แล้วก็กดให้ลิลลี่ด้วย
บ๊ายบายค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ